ไปวิพากษ์วิจารณ์กันนะครับคือเรื่องที่ ผมไปว่าตำรวจท่านหนึ่งนะครับที่แต่งเครื่องแบบไป จดทะเบียนสมรส เท่าเทียมนะครับ โดยส่วนตัวผมจากใจจริงนะผมสนับสนุนสมรสเท่าเทียมนะครับผม สนับสนุนนะครับแล้วก็ ระหว่างรับราชการตอนที่เป็น ผู้การหรือผู้บัญชาการเนี่ย มีตำรวจน้องๆเนี่ยอาจจะยืนยันได้นะครับ ผู้หญิง จะเป็นทอมหรือผู้ชายจะเป็นผู้หญิงนี่ ผมพูด เลยครับว่าแต่งได้เต็มที่เลย ผู้หญิงจะมาแต่งผู้ชายตัดผมสั้นเอาเลยลูก นะครับเอาเลยนะครับ แล้วก็ มีผู้ชายยศร้อยตำรวจโทร้อยตำรวจเอกก็ไม่รู้นะครับ เขา เป็นผู้หญิงนะครับ ผมบอกหนู หนูแต่งเลยแต่งผู้หญิงเลยนะครับ เขาก็ไม่กล้าแต่ง ผมก็เลยบอกว่ามึงแต่งเลย ผมเนี่ยชอบ นะครับชอบตรงที่ว่า เวลาตำรวจ กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดจะไปตามคนร้ายเนี่ย ผมรู้แล้วเด็กผู้หญิง คนนี้เป็นทอมนะครับเป็นทอม ผมให้เกาะคู่ไปกับผู้ชายเลย ไปด้วยกันเลย มันไม่มีทางมีเรื่องชู้สาวได้เสียกันแน่นอนเลยนะครับเพราะใจมันเป็นผู้ชาย นะครับ แล้วเวลาปลอมตัวจะไปดูเป้าหมายในรีสอร์ทในอะไรมันเดินไปนี่มันไม่กลัวเลยนะครับ ผู้หญิงที่เขาเป็นทอมเนี่ย นะฮะผมสนับสนุน นะครับสนับสนุน มีน้องคนหนึ่ง นะครับร้อยโทร้อยเอกไม่รู้ผมจำไม่ได้นะครับ เขาเป็นผู้ชายใจเขาเป็นหญิงเนี่ย ผมให้แต่งเครื่อง บอกหนูไม่ต้องแต่งเครื่องแบบลูกถ้าแต่งเครื่องแบบแล้วหนูดู มันพิกลอยู่นะมันพิกลอยู่ มึงแต่งชุดสวยเลยแหมเขาแต่งชุดอย่างกับนางแบบนางสาวไทยมาเลยนะครับวันรุ่งขึ้นผมไปเจอเนี่ยผมยังตกใจเลย เฮ้ย ดารามาร้องเรียนเรื่องอะไรหรือใครมาพบปรากฏว่าเป็นตำรวจผมคนนั้นแหละครับ สวยเลยอยู่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเนี่ย เดี๋ยววันที่14เนี่ยผมต้องไปงานวันสถาปนากองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเนี่ย น้อง คนนั้นถ้าจำได้ก็ มาเจอผมด้วยนะครับเจอผมด้วยนะ เดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดูว่าผมเนี่ยสนับสนุน สมรสเท่าเทียมเนี่ยนะครับใครจะเป็นยังไงอะไรยังไงเนี่ยผมสนับสนุนนะครับไม่ใช่มา กระแดะพูดว่าสนับสนุนแต่ใจไปรังเกียจไม่ใช่ นะครับ แต่ น้องที่แต่งเครื่องแบบไปจดทะเบียนวันนั้นถ้าแต่งเครื่องแบบไปจดทะเบียนเฉยๆมันไม่เป็นไรแล้วครับ แต่แต่งเครื่องแบบแล้วน้องไปหอมไปจูบกันอย่างเงี้ยอันเนี้ยไม่เหมาะ ไม่เหมาะครับ แสดงว่าตอนอยู่ในโรงเรียนตอนที่น้องฝึกอบรม เขาไม่ได้สอนน้องว่าเวลาแต่งเครื่องแบบแล้วจะต้องวางตัวอย่างไร นะครับมันเป็นจริยธรรมของตำรวจต้องรู้จักกาลเทศะ นี่ ด่ามึงตรงนี้ นะครับด่าตรงนี้ นะครับเมื่อวานท่านพลเอกเสรีพิสุทธิ์ก็โทรมาหาผม นะครับ ว่า ให้ ดำเนินการ กับตำรวจคนนี้นะครับผมก็ ใจผมเนี่ยมองที่ออกมาด่ามาว่าเนี่ย เด็กมันจะได้รู้บ้างเด็กเดี๋ยวนี้มันไปฝึกกันเนี่ยมันฝึกกี่เดือนก็ไม่รู้ ไม่รู้ระเบียบไม่รู้อะไรเลย นะครับ ใส่เครื่องแบบตำรวจเนี่ยนะ ปกติเนี่ยผมเนี่ยจะเป็นคนไม่ถือตัว กินไอติมเดินดูดไอติมก็ได้ เดินดูดไอติมก็ได้นะครับ เดินดูดไอติมก็ได้ หรือจะนั่งกับฟุตบาทก็ได้ แต่เวลาใส่เครื่องแบบเนี่ย มันทำอย่างนั้นไม่ได้เลย ไอใส่เครื่องแบบนั่งกินเหล้าเนี่ย กินเหล้าในเวลาราชการผิดวินัยอยู่แล้วครับ นะครับผิดวินัยอยู่แล้วครับกินเหล้าในเวลาราชการถ้าเมาสุราไม่สามารถครองสติได้ในขณะ เวลาราชการผิดอยู่แล้วครับ นะครับ ไอ้ตำรวจรีดไถเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งหนูต้องแยกประเด็นลูกไอ้ตำรวจคนมันจะชั่วเนี่ยมันจะแต่งเครื่องแบบหรือมันนอกเครื่องแบบเนี่ยมันก็ชั่ว นะครับมันก็ชั่ว นะครับ ส่วนใส่เครื่องแบบรีดไถมันก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายไป นะครับ ไอ้คนจะชั่วมันก็ชั่วตำรวจมาเล่น TikTok ในเวลาราชการเนี่ยมันก็ผิด นะครับ เว้นแต่เป็นเวลาพักเที่ยง นะครับเวลาราชการเวลาพักเที่ยงอย่างเงี้ยนะครับ หรือหมดเวลาราชการแล้วเวลาราชการมัน 08:30 ถึง 16:30 เนี่ยนะครับช่วงพักเที่ยงเนี่ยมันจะมาไลฟ์สักครึ่งชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งก็ เรื่องของมัน นะครับ อันนี้ท่านต้องแยกประเด็นนะครับตอนนี้คนมันไปตัดคลิปผมนะครับตัดคลิปผมว่าผมไปว่าไอ้สมรสเท่าเทียมผมไม่ได้ว่าเลยนะครับไม่ได้ว่า ครับ สนับสนุนครับ เปิดเผยมาเลย ไอ้แพรรี่ไพวันก็เหมือนกัน นะครับ ผมไม่ได้ไปว่า และผมยัง เมตตาเขาด้วยนะ ผมยังอยากจะได้ให้ได้กับอาจารย์เบียร์ซะด้วยซ้ำไปนะครับเห็นเป็นคู่จิ้นกันอะไรกันอย่างเงี้ยนะครับ มาเนี่ยนะฮะ <laughs> ผมมองน่ารักอะนะครับ มองน่ารักนะครับแต่ว่า เวลาน้องๆ พวกเราเป็นตำรวจ รุ่นใหม่เนี่ยหนูต้องดู นะครับต้องดูว่า เช่นผมแต่งเครื่องแบบเนี่ย นะครับ ต้องวางตัว นะครับวางตัว ให้เหมาะนะครับวางตัวให้เหมาะนะครับ เอ้ยมัน ลำบากนะ ครับคือมันไม่ได้ผิดวินัยร้ายแรงอะไรครับเป็นจริยธรรมนะครับการปฏิบัติตัวนะเหมือน ผู้พิพากษา เวลาออกมาหน้าบัลลังก์เนี่ยพอใส่ชุดครุยกระทำการใน นามพระมหากษัตริย์ก็ต้องวางตัวนะครับ ต้องวางตัวนะครับ แต่งงานกันไม่ผิดครับบางคนก็ไม่เข้าใจ เวลาพิธีแต่งงานแล้วจะใส่เครื่องแบบตำรวจใส่ไปครับใส่ได้ครับใส่เครื่องแบบตำรวจความภาคภูมิใจท่านนะครับ ผู้ชายกับผู้ชายแต่งกันก็ใส่เครื่องแบบตำรวจได้ครับไม่เป็นไรครับ แต่ว่าไปจูบไปหอมกันในที่สาธารณะอย่างนั้นเนี่ยมันไม่ได้นะครับ ต้องวางตัวให้เหมาะสมครับ นะครับ ท่านก็ไม่เข้าใจนะครับว่าอ้าวทีใส่เครื่องแบบไปลอดซุ้มกระบี่ล่ะ แหม มันเป็นค่านิยมเขาทำกัน นะครับมันไม่นั่นแต่ไอ้น้องสองคนวันไปจดทะเบียนเนี่ย ในที่สาธารณะอย่างนั้นมันไปหอมแก้มกันเนี่ยมันไม่ได้ นะครับ มันไม่ได้ครับ ถ้าพูดจริงๆผิดกาลเทศะนะครับผิดกาลเทศะนะครับ อ้าวใครถามเรื่องอะไรนะเดี๋ยวนะ ผมไลฟ์ไม่นานครับเดี๋ยว ทำวัดเช้าแล้วอะไรแล้วเดินจงกรมแล้วก็มาไลฟ์หน่อยนะครับ คืออย่างนี้ครับ มันไม่ว่าความรักเนี่ยนะเรื่องความรักเนี่ยไม่มีใครเขาว่ากันละครับมันห้ามไม่ได้ นะครับผมยกตัวอย่างเรื่องจริงๆเลยนะครับ ไอ้ มีพันตำรวจโทท่านหนึ่งนะครับ เป็นสารวัตรนะครับอยู่จังหวัดอะไรไม่รู้พัทลุงหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วไปได้ สามี ยศในสิบ นะครับสามียศในสิบ เวลาเขาจะไลฟ์ TikTok ไลฟ์ ช่องทางไหนเนี่ยเขาจะแต่งเครื่องแบบ เล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ไอ้สามีเนี่ยก็เป็น นายสิบ แล้วพูดจา คือมันเป็นผัวเป็นเมียกัน ผมเลยต้องโทรไป ต่อว่าว่าน้องเป็นตำรวจแล้ว ตำรวจเนี่ย แม้แต่ พ่อเนี่ยเป็นจ่า ลูกส่งลูกเรียนจนจบนายร้อยตำรวจ ลูกเป็นนายตำรวจร้อยตรีเนี่ยพ่อเจอลูกยังต้องทำความเคารพ พ่อเจอลูกยังต้องทำความเคารพเลย นะครับ ไม่ใช่ยุคสมัยไหนครับ ตำรวจถืออาวุธ ยุคสมัยก่อนกับยุคสมัยนี้ก็เหมือนกันตำรวจถืออาวุธต้องมีระเบียบต้องมีวินัยนะครับ พ่อเป็นจ่าลูกเป็นนายร้อยเนี่ยพ่อยังต้องทำความเคารพเลยครับ แต่ถ้าลูกเห็นพ่อเนี่ยอยากจะทำความเคารพพ่อเนี่ย ไปตะเบะก่อนก็ไม่ได้นะครับต้องถอดหมวกและยกมือไหว้เอานั่นถือว่าทำตามประเพณีไทย นะครับ อันนี้เป็นความละเอียดอ่อนชาวบ้านทั่วไปก็คงไม่เข้าใจนะครับ เหมือนกับ เมียเป็นพันตำรวจโทแต่ผัวเป็นสิบตำรวจตรี นะครับ คือมาได้เด็กทำผัว และไอ้ผัวก็พูดแบบ ไม่เคารพสารวัตรไปหุงข้าวหน่อยสิสารวัตรไปล้างจานหน่อยสิมาอย่างเงี้ย มันไม่ได้ ระเบียบวินัยมันมี มึงจะไปได้ผัวเมียอยู่ในบ้านมึงถอดเครื่องแบบแล้วมึงจะไปตีลังกาเอากันท่าไหนไม่มีใครเขาว่าหรอกแต่ถ้าแต่งเครื่องแบบผัวเมียเป็นพันตำรวจโทผัวเป็นสิบตำรวจตรีแล้วไอ้ผัวเนี่ยไปใช้เมียล้างจานหุงข้าว มันไม่ได้ ระเบียบตำรวจวินัยตำรวจไม่ดื้อดึงขัดขืน ไม่ยืนเคารพระเบียบไม่ครบกระทบสามัคคี เกียบจะตายอยากจะต่อย หน้ามันด้วยซ้ำกันก็ยังต้องยืนโค้งนายตำรวจก็โค้งชั้นประทวน ในดาบลงมาต้องยืนตรงตะเบะถ้าใส่หมวกก็ต้อง วันทยาหัตถ์ครับมันเป็นระเบียบอย่างนี้ครับไม่นั้นมันสั่งกันไม่ได้คนถืออาวุธด้วยกันเนี่ย นะครับ แล้วท่านแต่งเครื่องแบบไปทำท่าจูบ ปากนี่ผิดแล้วครับ ไปหอมแก้มกันเนี่ยผิดแล้วครับนะครับผิดจริยธรรม นะครับ อธิบายอย่างนี้ส่วนสมรสเท่าเทียมผม สนับสนุนนะครับสนับสนุนเปิดเผยกันมาเลยนะครับมาเนี่ย และเก่งๆกันทั้งนั้นนะครับ